ไม่หนักใจอะไรครับ ก็ว่าไปตามกระบวนการครับ
มันจะยกระดับแรงขึ้นเรื่อยๆส่วนภูมิใจไทยเนี่ยมันจะยกระดับ นะครับไปยังกลุ่มรัฐมนตรีว่าการอีกหลายคน ระดับรัฐมนตรีว่าการคนหนึ่งนะครับที่ควบคุมพื้นที่ภาคใต้น่าจะเป็นจุดหมายถัดไปนะครับผมเล่นคุณจริงแล้วนะ คุณกล้าหรือเปล่าหรือคุณจะยอมถอย
มีข้อครหาอยู่ณขณะนี้ภูมิใจไทยกับสวสีน้ำเงินมองและเห็นความเชื่อมโยงยังไงบ้าง
ผมว่าที่เราเห็นเนี่ยความเชื่อมโยงก็คือเรื่องนี้นะครับมันยกระดับความเข้มข้นนะครับคือความพยายามจะเชื่อมโยงสวกับภูมิใจไทยเนี่ยตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับแล้วก็ ทิศทางของเรื่องนะครับผมคิดว่าเท่าที่ผมทราบมาคือการยกระดับเนี่ยมันจะยกระดับแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวบุคลากรของภูมิใจไทยที่ถูกเชื่อมโยงนะครับจะผิดจริงหรือไม่จริงเนี่ยก็ไปว่ากันตามกฎหมายนะครับแต่ว่าเส้นทางของตัวละครนะครับผมคิดว่ามันจะยกระดับไปยังคนที่มากกว่านี้นะครับผมคิดว่า ระดับรัฐมนตรีว่าการคนหนึ่งนะครับที่ควบคุมพื้นที่ภาคใต้น่าจะเป็นจุดหมายถัดไปนะครับ ระดับ บ้านใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยนะครับผมคิดว่าอย่างน้อย3บ้านในพื้นที่ภาคกลางนะครับซึ่งขึ้นต้นด้วยออ่างหมดเลยนะครับ3จังหวัดเนี่ยนะครับน่าจะเป็นจุดหมายถัดไป
คือก่อนหน้านี้เวลาเราพูดอาจารย์เราก็จะใช้ตัวย่อบ้างใช้บ้านใหญ่นู่นนี่บ้างแต่ตอนนี้มันมีตัวละครที่เราพูดได้อย่างเป็นทางการแล้วเพราะว่าอนุกกตกับ
ครับ ครับ
ดีเอสไอ เขาออกหมายเรียก
ใช่ใช่
นะหนึ่งในนั้นก็อย่างคุณนภินทรศรีสันพางหรือว่าครูแก้ว
ครับ
คมชัดลึกก็ตรวจสอบไปที่ทั้งสองท่านนะครับไม่ได้ขอจะใช้สิทธิ์ในการพาดพิงอะไรบอกขอ ดูข้อมูลกันแต่อาจารย์เชื่อว่าไม่จบแค่นี้
ไม่จบแค่นี้จะลามไปเรื่อยๆต้องให้ข้อมูลสวสักครู่นิดนึงว่าจริงๆกรณีของสวซึ่งสังคมมีการเรียกร้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยแตกต่างกับของพรรคประชาชน44คนนะครับเพราะพรรคประชาชนเนี่ยยังไม่ได้โดนปปชชี้มูลความผิดเป็นแค่ขั้นตอนการรับทราบข้อกล่าวหาตรงนั้นสวอาจจะเกิดความสับสนนะครับว่า พรรคประชาชนนะครับโดนชี้มูลไปแล้วไม่ใช่เป็นเพียงแค่การรับทราบข้อกล่าวหาดังนั้นอาจจะยังไม่จำเป็นต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ของกรณีนี้ผมคิดว่าหนึ่งก็คือกรณีของส่วนภูมิใจไทยเนี่ยมันจะยกระดับ นะครับไปยังกลุ่มรัฐมนตรีว่าการอีกหลายคนนะครับหรือกลุ่มบ้านใหญ่ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ภาคกลางนะครับซึ่งอาจจะถูกกล่าวหาว่าเป็นจุดนะครับวางแผนเป็นจุดเรียกคนมาคุยนะครับ อีกอย่างน้อย3พื้นที่เนี่ยจะโดนนะครับแล้วในส่วนของสวเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะยกระดับไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เรียกร้องให้มีการหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าสวจะต้องมีอำนาจนะครับในการแต่งตั้งเรื่องสำคัญคือกกต.นะครับกกต.เนี่ย5คนนะครับจาก8เนี่ยนะครับจะมีการแต่งตั้งในเดือนสิงหาและผมคิดว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าอำนาจของการแต่งตั้งกกต.เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่กกต.คือคนที่จะมีอำนาจในการจะ ยุบพรรคนะครับหรือไม่ยุบก็ได้นะครับอำนาจในการตัดสิทธิ์นักการเมืองคนไหนหรือไม่ตัดสิทธิ์ก็ได้อำนาจในการทำขาวเป็นดำหรือทำขาวทำดำเป็นขาวก็ได้เพราะฉะนั้นผมว่าณวันนี้นะครับเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของอำนาจสวนะครับที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกกกต.เพราะฉะนั้นในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดสวยังคงจะมีทิศทางของอำนาจในการเลือกกกต.ต่อไปเนี่ยผมว่าฝ่ายซึ่งไม่อยากให้พรรคสีน้ำเงินนะครับเติบโตจนควบคุมสวและควบคุมการเลือกกกต.ได้เนี่ยผมว่าเขาไม่ยอมมันก็ต้องกลับไปดูครับเรื่องแดงเรื่องน้ำเงินว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องการเมืองไหมผมคิดว่าถ้าเราบอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นเรื่องการเมืองเราไร้เดียงสาเกินไปใช่ไหมครับตัวละครของเพื่อไทยนะครับเปิดข้อมูลเรื่องนี้ขึ้นมากรรมาธิการซึ่งคนของเพื่อไทยเป็นประธานเนี่ยเป็นคนเปิดประเด็นว่าเรื่องนี้เชื่อมโยงกับภูมิใจไทยนะครับตัวละครเพื่อไทยเกาะเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแนบแน่นเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าไม่ใช่การเมืองอย่างคุณภูมิธรรมพูดเนี่ย
เลือกกกต.อยู่
ผมว่าเราโกหกตัวเองเรื่องนี้เป็นสงครามระหว่างแดงกับน้ำเงินแน่นอนเพียงแต่ว่าในสงครามครั้งนี้เนี่ยใครจะมีหลักฐานเอาผิดใครได้มากกว่ากันนะผมว่าโดยเบื้องต้นคือฝั่งแดงเนี่ยเขาอยากจะเผด็จศึกสวให้ไม่มีอำนาจเลือกกกต.หรือถ้ามีก็ต้องไม่เลือกแบบที่สีน้ำเงินต้องการเพราะฉะนั้นเกมของฝั่งแดงเนี่ยเขาต้องเร่งเกมเร็วนะครับเร่งไปยังภูมิใจไทยเพื่อกดดันภูมิใจไทยให้กดดันไปยังสวนะครับแล้วก็เร่งเกมเร็วไปยังสวเพราะว่าจากนี้ถึงสิงหาเวลามาอีกนิดเดียวเองนะครับชุลมุนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ 3-4 เดือนสวเลือกกกต.ปุ๊บเพื่อไทยอวสานทันที
นี่มันหมายถึงอนาคตในการเลือกตั้งครั้งหน้าเลยนะถ้ามันมีประเด็นอะไรที่มันจะเกี่ยวกับกกต.
กกต วาระ7 ปีกกตวาระ7ปีกกตตัดสิทธิ์เสนอตัดสิทธิ์คนได้เสนอยุบพรรคได้เพื่อไทยไม่มีวันยอมให้สวที่มีสีน้ำเงินหนุนหลังสามารถเลือกกกตซึ่งจะเป็นคนถือดาบประหารเพื่อไทยได้7ปี ไม่มีทางยอม
แล้ว5คนนี้มันจะกลายเป็นเสียงข้างมากอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับเพราะนี่คือเกม
จริงๆยังมีศาลรัฐธรรมนูญอีก
ใช่ใช่
2คนนะ2 ท่านนะที่จะสรรหาเข้ามาใหม่แต่ว่า
ใช่ ใช่
ดุลอำนาจมันยังไม่เปลี่ยนชัดขนาดนั้น
ใช่แต่ถ้ากกตเนี่ยนะครับสวชุดนี้ตั้งได้ปุ๊บนะครับถ้าสีน้ำเงินอยู่เบื้องหลังจริงเนี่ยนะครับ5จาก8สีน้ำเงินคุณกกต ผมว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเพื่อไทยไม่กล้าเล่นการเมืองต่อแล้วครับ กกตยุบพรรคได้กกตไม่ยุบพรรคได้กกตสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นักการเมืองได้อำนาจมหาศาลในการประหารชีวิตเพื่อไทยคุณแพทองธารอยู่ในมือสวอยู่ในมือกกตทันทีว่า
แล้วไอ้เบื้องหน้าเนี่ยมันวัดกันตรงนี้เลย
ใช่
การมีอำนาจในกกต.มากน้อยแค่ไหนผ่านสวสีน้ำเงินแต่ว่ามันก็จะมีคำถามตลอดทางอาจารย์ว่าเขาจะเอากันถึงตายไหมหรือว่า
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แย่ๆไว้ต่อรอง เพราะว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยรัฐมนตรีทวีก็เจอเกมสวนกลับเหมือนกันนะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เฉพาะส่วนที่คุม
ผมว่า ใช่ครับ
ดีเอสไอ
ผมว่าเขาไม่ได้เอากันถึงตายเพราะสิ่งที่ทางฝั่งสีแดงต้องการคืออำนาจเหนือสว เขาต้องการมีสวเป็นของตัวเองซึ่งตอนนี้สวเป็นของสีน้ำเงินเพราะฉะนั้นผมว่าเขาต้องการให้สวเปลี่ยนค่ายนะครับเพราะว่าเมื่อสวเปลี่ยนค่ายนะครับการเลือกกกต.ก็เปลี่ยนไปนะครับพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีปัญหากับการเลือกสวแบบนี้อย่าลืมนะครับว่าตอนที่มีการสรรหาสวนะครับแล้วผลจบลงด้วยการที่ฝั่งซึ่งเรียกว่าสวพันธุ์ใหม่ได้มาน้อยมากนะครับแล้วไม่เกิดปรากฏการณ์สีส้มเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นคนที่เป็นเครือข่ายเพื่อไทยออกมาแสดงความดีใจนะครับแล้วบอกว่านี่ไงล่ะไอ้สวพันธุ์ใหม่ไม่เห็นมีเลยนะครับสีส้มไม่เห็นมีจริงแล้วก็ดีอกดีใจนะครับว่าเนี่ยการที่เกิดสวสีน้ำเงินเนี่ยเพราะพรรคสีน้ำเงินเขาบริหารจัดการเก่งกว่าบรรยากาศหลังการสรรหาช่วงแรกเนี่ยนะครับ
ยังไม่โวย
ไม่โวยชื่นชมว่าโอ้โหสีน้ำเงินนี่เขาแจ๋วจริงๆเขาวางแผนสกัดสีส้มสำเร็จเพราะฉะนั้นสำหรับพรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้มีปัญหากับการสรรหาสวแบบนี้แต่เขาเพิ่งมามีปัญหาเมื่อเขาค้นพบว่าสวแบบนี้ทำให้พรรคสีน้ำเงินใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเขาถึงต้องการเล่นงานสำหรับเพื่อไทยเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหากับการสรรหาสวแต่เขาพลาดที่สวไม่ได้อย่างที่เขาต้องการเกมทั้งหมดของเขาคือเขาต้องการดึงสวให้มาอยู่ฝั่งเขาเพราะฉะนั้นไม่ใช่เกมล้างบางระบบสวแต่เป็นเกมทำให้สวเปลี่ยนค่ายและพรรคภูมิใจไทยเบาๆนะครับอย่ากดปุ่มสวให้เกรงใจกันหน่อยเกมมันมีอยู่แค่นี้ครับ
ถ้าเปลี่ยนตรงนี้ได้
ก็จบ
ก็จะไม่เอากันถึงตาย
ใช่เพราะว่าในแง่กฎหมายเรื่องนี้ในแง่ไทม์ไลน์กฎหมายเนี่ยกระบวนการของ ดีเอสไอ หรือกกต.ไม่มีทางเร็วอยู่แล้วในการเล่นงานสวใช่ไหมครับกระบวนการของกกต.อยู่ในอนุจะลากเร็วลากช้าได้ตามอัธยาศัยเราก็เห็นแล้วว่าสมมติเป็นคดีของพรรคสีส้มเนี่ยเร็วคดีภูมิใจไทยส่วนใหญ่ช้ามาตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในระดับอนุชุดเล็กลากช้าได้ตามอัธยาศัยจากอนุชุดเล็กไปกกต.ชุดใหญ่ลากเร็วหรือลากช้าได้ตามอัธยาศัยแล้วทั้งหมดนี้คือกระบวนการระดับพนักงานสอบสวนสอบสวนเสร็จส่งไปอัยการลากช้าหรือเร็วได้ตามอัธยาศัยเพราะฉะนั้นในแง่ไทม์ไลน์ของเรื่องทางกฎหมายเนี่ยเรื่องนี้ไม่มีทางเผด็จศึกสวสีน้ำเงินได้เร็วแต่การทำทั้งหมดนี้มันคือการกระบวนการทางจิตวิทยานะครับว่าผมเล่นคุณจริงแล้วนะ คุณกล้าหรือเปล่าหรือคุณจะยอมถอยนะครับพรรคสีน้ำเงินจะยอมถอยจากเรื่องกกต.เรื่องสวไหมนะครับสวจะยอมถอยจากความเป็นคนของพรรคสีน้ำเงินให้น้อยลงหรือเปล่าถ้าน้อยลงนะครับปุ่มที่จะกดเล่นงานก็กดเบาลง
ตอนนี้ที่เริ่มมีหมาย